สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การเข้าร้านค้าคุณลูกค้าสามารถพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ แอท ไซน์ สี่สองหนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ หรือสามารถคลิกชมรายละเอียดของร้านค้าที่ลงไว้ในทุกคลิปของ YouTube จะมีเบอร์โทรศัพท์และเงื่อนไขการสั่งซื้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า แปด รายการ สินค้าชิ้นแรก แหวนงูประดับเพชรลูกโลก เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก สิบ กรัม ประดับเพชรลูกโลกขนาด สิบหก ตัง สอง เม็ด และ สิบ ตัง หนึ่ง เม็ด ล้อมด้วยเพชรกุหลาบ ยี่สิบ ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดหกสอง กะรัต หน้าแหวนสูง สอง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งูเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ สติปัญญา พลังอำนาจ ตราบจนทุกวันนี้เครื่องประดับรูปงูก็ไม่เคยล้าสมัยแม้แต่น้อยค่ะ แหวนงูเป็นสิ่งใช้ปกป้องสิ่งชั่วร้าย สร้างความมั่งคั่ง ความสำเร็จในชีวิต ความรักและใช้เสริมเมตตาค่ะ งานชิ้นนี้เป็นแหวนงูสามตัวที่ประดับเพชรลูกโลกไว้ที่หัวพันเกลียวขดกัน ลำตัวประดับด้วยเพชรกุหลาบเรียงราย เป็นงานหน้าใหญ่ใช้ใส่แก้เคล็ดเอาฤกษ์เอาชัยค่ะ สร้อยคองานสามสี ทับทิมมรกตเพชรซีก เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดห้า กรัม สร้อยหน้ากว้าง หนึ่งจุดสาม เซน ช่วงจี้ยาว หก เซน สร้อยยาว สิบหกจุดห้า นิ้ว มีห่วงทดลดความยาว สาม เซน ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสามสีที่มีความสวยสดใส ชิ้นงานขนาดเล็กๆไม่ใหญ่ค่ะ เหมาะกับผู้ที่เริ่มสะสมเครื่องประดับสวยๆ ใส่ประดับติดคอในชีวิตประจำวันก็เสริมรสนิยมในการแต่งกายให้ดูดีค่ะ งานสามสีเป็นงานสวยที่มีเสน่ห์ใช้อัญมณีประกอบกันได้แก่มรกตแซมเบียและทับทิม เพชรที่ประดับเป็นเพชรซีกแบบรองซับ เป็นงานสีสันสดใส เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบความสวยคลาสสิกแบบไทยๆค่ะ แหวนเพชรรอบวง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หนึ่งจุดแปด กรัม ประดับเพชรขนาด สองจุดห้า ตัง รวม ศูนย์จุดเจ็ดห้า กะรัต หน้าแหวนกว้าง สอง มิล แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สองหมื่นสาม มพันห้าร้อย บาท งานเพชรรอบวงเป็นงานสวยที่ดูหรูค่ะ เพชรที่ประดับขาว งานชิ้นนี้ไม่สามารถปรับไซส์ได้นะคะ เหมาะกับผู้ที่ไซส์แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ค่ะ ความหนาของแหวนอยู่ที่ขนาด สอง มิล ใช้งานง่ายใส่ประดับผ่านนิ้วได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการผ่านข้อนิ้วค่ะ งานรอบวงไม่ว่าจะเป็นงานสร้อยข้อมือ สร้อยคอหรือแหวนเป็นงานหรูที่ใช้เพชรเยอะค่ะ แหวนมรกตแซมเบียล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดสี่เจ็ด กรัม ประดับเพชร สาม ตัง สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัต มรกตแซมเบียพร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ได้มรกตเม็ดใหญ่ค่ะ มรกตแซมเบียสีเขียวสวย ไม่มีรอยบิ่นร้าวหรือลานที่ผิวหน้าค่ะ วิธีการทดสอบมรกตว่าเป็นรอยหรือไม่คุณลูกค้าสามารถใช้เล็บลากเบาๆลงไปที่ผิวของมรกต หากสะดุดแปลว่ามรกตมีรอยค่ะ สำหรับน้ำหนักพลอยทางร้านไม่สามารถตอบได้นะคะ เพราะไม่ได้แกะชั่งและไม่มีประวัติเดิมมาค่ะ แต่หากคุณลูกค้าต้องการวัดขนาดความกว้างความสูงทางร้านสามารถวัดให้ได้ค่ะ มรกตเป็นพลอยเนื้ออ่อนที่มีราคาสูง วิธีการบำรุงมรกตให้สวยงามคือนำคอตตอนบัดจุ่มน้ำมันและชโลมเบาๆที่ผิวหน้ามรกตค่ะ จะทำให้มรกตดูชุ่มชื้นและสีสันสวยงามยิ่งขึ้น แต่ที่สำคัญอย่าโดนเพชรนะคะ จะทำให้เพชรหมองค่ะ งานพลอยเม็ดใหญ่ใส่ในโอกาสไหนก็ดูสะดุดตาค่ะ สร้อยข้อมือไพลินแอฟริกาคั่นเพชร เรือนปาหะทอง สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนัก เก้าจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชรขนาด สาม ตัง สามสิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กะรัต หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดสี่ห้า เซน สร้อยยาว สิบหกจุดห้า เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สามหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้ทั้งเพชรและไพลินเยอะค่ะ เพชรประดับรวมกันถึง เก้าสิบ ตังเลย งานเพชรพลอยรอบวงเป็นงานที่ใส่ในทุกยุคทุกสมัยไม่มีตกเทรนค่ะ ตัวล็อกมาในสภาพดีแน่นหนา เป็นงานหลุดจำนำที่มาในสภาพสมบูรณ์ค่ะ ทางร้านเช็คพลอยมาให้แล้ว หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ขอเวลาดำเนินการ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หกร้อย บาทค่ะ ต่างหูลาพีสลาซูลีประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสอง กรัม ประดับเพชร สี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซน ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ลาพีสลาซูลีเป็นภาษาลาตินมีความหมายว่าหินสีน้ำเงินค่ะ ลาพีสเป็นหินแปรสีน้ำเงินเข้ม ถูกใช้เป็นอัญมณีหินแกะสลักและเครื่องประดับมายาวนานกว่าหลายพันปี งานชิ้นนี้นำลาพีสมาแกะสลักและประดับด้วยเพชรด้านบน ชิ้นงานสวยสดใสใส่ขึ้นมาแล้วดูนำสมัยค่ะ สร้อยคอเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสี่จุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรทรงกลมรวม ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต ช่วงล่างที่เป็นทรงหยดน้ำ ขนาดกว้าง ศูนย์จุดแปด เซน ความสูงของจี้ สองจุดห้า เซน สร้อยยาว สิบหกจุดสองห้า นิ้ว ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานมือหนึ่งที่ใช้เทคนิคการฝังเพชรที่ดูหลอกตา ดูเหมือนได้เพชรเม็ดใหญ่ เหมือนได้เพชรทรงลูกแพรนะคะ แต่ที่จริงแล้วคือนำเพชรทรงกลมมาประดับกระจุกรวมกัน และทำขอบด้านข้างให้ดูหลอกตาเหมือนเพชรเม็ดใหญ่ค่ะ ใช้เพชรขาวบนตัวเรือน สิบแปด เค ขาว เพชรเล่นไฟ งานดีคุณภาพค่ะ ทางร้านซูมให้คุณลูกค้าชมอย่างชัดๆ การประมาณขนาดสินค้าให้คุณลูกค้านำไม้บรรทัดมาวางตรงหน้านะคะ อย่าประมาณสินค้าจากความรู้สึกค่ะ เพราะทางร้านต้องซูมให้คุณลูกค้าเห็นสินค้าอย่างชัดเจนนะคะ สายทำมาแบบทองโปร่งๆค่ะ งานดูดีเกินราคาค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนไพลินการบ่าเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดเก้า กรัม ประดับเพชร สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดแปด กะรัต หน้าแหวนสูง สองจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สามหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้นำไพลินการเนื้อใสมาเจียระไนทรงกลม ประดับแนวกลางลงมา สาม แถว และนำเพชรฝังสอดประดับบ่าข้างแบบเต็มๆ เป็นชิ้นงานหน้าใหญ่ที่ใส่ประดับแล้วดูเต็มหน้านิ้วค่ะ ไพลินสีสวยสม่ำเสมอกันทั้งชิ้นงาน ความพิเศษอยู่ที่ความใสของไพลิน และสีที่โทนดูละมุนละไมค่ะ สินค้าหากไม่ต้องปรับขนาดแหวนหรือเซอร์พลอย ชำระก่อน สิบสี่นาฬิกาส่งของในวันนั้นค่ะ ทางร้าน คิว ซี สินค้าก่อนจำหน่ายทุกชิ้น หากตกสเปคหรือใบเซอร์ไม่ตรงตามระบุคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมค่าเซอร์สินค้าค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ